สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม DJ.NOMAD และเกม Eternal Saga Region Tactics กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงเวลาดีนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามผมมาว่าอ่าผมเนี่ยเก็บเลเวลทหารยังไง เบื้องต้นเนี่ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันประจวบเหมาะกับช่วงนี้พอดี เสาร์อาทิตย์เนี่ยอ่าทองแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี คูณสองทั้งวันนะครับผม การสร้างตัวช่วงนี้แหละเป็นอะไรที่ดีมาก อันดับแรกเรามาดูตรงนี้กันก่อน การจัดทัพของเราเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเรามีทีมนะครับ อย่างเงี้ยเราก็มีทีมอยู่แล้วใช่ปะแล้วเราเนี่ยก็มีตัวสมมติสองตัวเนี้ยมันเลเวลเต็มแล้ว เราไม่ต้องการเอามันมาเก็บเวลแล้วอะ หรืออาจจะมีตัวอื่นๆนะ ก็อย่างเนี้ย อย่างตรงนี้เลยที่ที่ทุกคนเห็น ผมไม่ต้องใช้ ผมอ่าเขาเลเวลมันเยอะแล้ว ผมก็ออก เราเนี่ยควรมีทหารติดไว้อย่างน้อยสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ลองไปลงดูว่าลงไหวไหมนะอ่ะอย่างตรงเนี้ยผมมีอยู่เท่าไหร่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ตัวนะ เพราะฉะนั้นมันจะว่างประมาณแปดที่อ่าเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ซึ่งในทีมเนี่ยมันใส่ได้เต็ม ยี่สิบ ตัวละครนะครับ ยี่สิบ unit นั่นแหละอ่ะแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราต้องการเก็บเลเวลอ่าให้ตัวที่มันเลเวลน้อยๆใช่ปะสมมติผมเนี่ยอยากให้อ่าชิเฟียเนี่ยมาช่วยเก็บเลเวล มีลาเวีย มีเจนนี่ มีเอลิน เป็นทีมรองที่เราอยากเอามาให้เขาเก็บเลเวลนะ แล้วก็มีทหารด้วยทหารของเขาก็เป็นพวกเอลฟ์นะครับผม อ่าเอลฟ์มันยังไม่ได้อัพ rank เลยวะ อ่ะตัวไหนดีอ่ะสมมติเดี๋ยวผมไปหาตัวที่อ่ายังไม่ได้อัพเลเวลก่อนละกัน สมมติผมอยากเอาตัวนี้มาแล้วกัน อีพลดาบมันเนี่ยสี่ตัวเนี่ยอ่ะเราก็ลองจัดทีมดูก่อนว่ามันจะแบกไหวไหม ทีนี้มาเรื่องแผนที่ แผนที่เนี่ยอ่าผมต้องบอกก่อนว่ามันมีสามระดับนะครับ แผนที่เนี้ย ธรรมดายากกลหนนะครับผม ซึ่ง เอ็กซ์ พี และของที่ drop เนี่ยมันก็จะต่างกัน อย่างธรรมดาเนี่ย map เนี้ยตรงเนี้ยก็ได้ของอยู่แค่นี้ ส่วน map ยากเนี่ยก็จะได้ของที่เพิ่มขึ้นอีก เป็นของที่เราต้องใช้ โกลาหลก็ได้เหมือนกัน แต่โกลาหลเนี่ยผมยังเล่นมาไม่ถึงนะ ผมยังอยู่แค่ตรงนี้อยู่ อย่างเงี้ยได้ อี เอ็กซ์ พี หกแปดศูนย์นะครับ คูณสองเข้าไปก็เป็นพันสองพันสองพันสามแล้วนะครับผมเนี่ยอย่างตรงเนี้ยเห็นไหม อ่ะหกร้อยหกสิบแล้วเท่านั้นยังไม่พอ map เนี่ยมันมีสองทวีปนะตอนนี้ที่ผมเล่นมาถึงมันมีรูเดียคือแผนที่แรกแล้วก็มีสามความยากนี่แหละ แล้วก็มีแอสทาเนียนะครับจะเป็น map ที่เกี่ยวกับมนุษย์งัว ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเพิ่งเจอผมลืม ผมก็เพิ่งเจอผมบอกตรงนี้เลย แล้วก็ของที่ได้เนี่ยระดับธรรมดาเนี่ยก็ drop ของเนี่ยพอๆกับ map ระดับยากของรูเดียแล้วนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยตรงเนี้ย แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยก็เยอะเหมือนกันก็ได้แปดร้อยกว่า อย่างตรงนี้ถ้ามาตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับของที่ได้มันก็เยอะแล้วก็อันนี้รางวัลประจำความคืบหน้ามันก็ยังได้น้อยอยู่นะมันก็ต้องอัพความยากไปแต่ทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่ อ่าสมมุติเดี๋ยวเรามาที่อันนี้ก่อนแล้วกันทะเลทรายนี่อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะเอาทีมเราเนี่ยเข้าไปก่อน ว่าเราจะเก็บเลเวลยังไง รูปแบบมันก็ประมาณเนี้ย แล้วก็กดสู้ซ้ำ ถ้าเราอยากตั้งตั้งว่ามันไปกี่ทีก็ตามนั้นแหละ เราก็ตั้งไปว่ากี่รอบ อัปเกรดอัตโนมัติไหมกรณีที่ทหารเราเวลน้อยๆอย่างอันเนี้ย เรามั่นใจว่าทรัพยากรเราไม่พอแล้วมันไม่อัพมั่วๆแน่ๆ เราก็เนี่ยกด auto อันนี้ไว้อัปเกรดอัตโนมัติ ไอ้พวกเนี้ยพอมันเลเวลยี่สิบมันก็กลายเป็นยี่สิบเอ็ดอัตโนมัตินะครับ ถ้ามันมีหินอะไรพออยู่ในคลังนะครับผม ประหยัดพลังงานก็ปิดหน้าจอไปให้มันฟาร์ม แต่ว่าเล่นในคอมก็อย่างที่รู้ๆกันครับ แป๊บเดียวก็หลุดแล้วนะ อย่างตรงนี้เนี่ย เราค่อนข้างฟาร์มไหวนะ เราเอาเอาตัวที่มาแบกได้ ตัวที่มาแบกมันก็นอนตายกันไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย แล้วก็มีฮีโร่อีก สามตัว สี่ตัวเนี่ย ทั้งเซตเลยดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย เราก็เอาเขามาด้วยมาอัพเวลให้หน่อย เพราะว่ามันอยู่ทีมสองมันจะไม่เก่งเลยก็ไม่ได้นะฮะ มันก็ต้องใช้ลงดันอะไรพวกนี้ได้ด้วย ผมเล่นเป็นทีมเวทนะครับ จริงๆมันไม่เหมือนทีมเวทเลยนะ ผมว่าทีมนี้มันทีม Necromancer ชัดๆอ่ะ ใครบอกผมนี่มันทีมเวทวะเนี่ย เนี่ย ปลุกลูกน้อง ปลุกโครงกระดูก ปลุกกระต่าย ผมว่ามันไม่ใช่ทีมเวทแล้วนะ มันเหมือนทีม summon มากกว่า เออ เนี่ย ก็คือ อี เอ็กซ์ พี เดี๋ยวมันจะคูณสองนะหลังเราจบ เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยดีกว่า นี่กระต่ายไปแล้วนี่มาตุ้มตามตุ้มตามเลย นี่นะฮะ ทีมเวทเป็นอะไรที่ค่อนข้างเล่นสนุกนะ แต่ว่า late game ผมมองว่าอาจจะไม่โหดนะครับ เพราะว่าถ้าสู้กับผู้เล่นอื่นแล้วทีมเขามีทหารม้าหรือมีหน่วยจู่โจมที่มันพุ่งเข้าหาตัวพวกเราได้ไวเนี่ย ทหารเวทเนี่ย แล้วทหารเวท def ไม่พอเนี่ยก็ค่อนข้างแย่นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดอกของดีโชว์ด้วย เสื้อคลุมมนตราฮะ เนี่ยครับ อี เอ็กซ์ พี มันก็จะคูณสองเห็นไหม เอามันเล่นซ้ำว่ะ ผมลืมติ๊กออก เดี๋ยวออกเลยแล้วกัน รองเท้าเยอะอยู่แล้ว เนี่ยก็ประมาณเนี้ย แล้วถ้าเราไปที่อีกแผนที่หนึ่ง รูเดีย รูเดียนี่ก็ดูด้วยนะฮะว่ามันไปกันไหวไหม ถ้าไปไม่ไหวก็ดูตามความสามารถเรานะครับ อย่างอันเนี้ยผมมั่นใจว่าผมไหวนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองกดเข้าไปดู ผมไม่มั่นใจหรอก ผมยังไม่ได้ลงเลยด้วยซ้ำนะ เพราะผมลงกับทหารชุดอ่าจู่โจมเป็นหลัก อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ยาบครับยาบ ทีมผมเนี่ยยาบ นี่นะครับ โครงกระดูกก็ยิงกันนัวนะฮะ เนี่ย ถ้าดูนะ ยิงกันนัวตัวตุลุนตุ้เตะไปหมดเลย นี่ โอเค แต่เรามีหมอสองตัวนี่ อ่า เรามีหมอตัวนี้แล้วก็มีเวทอีกสองตัว แล้วมีดาวกระจาย นี่ก็ธนู ธนูสองตัวนะ ทีมเอลฟ์ ทีมเอลฟ์จริงๆควรทำเป็นทีม จริงๆทัพเราก็ทำได้หลายแบบแหละ ถ้าเราจัดการ unit เป็นนะฮะ อันนี้ผมขี้เกียจคิดแล้วมันปวดหัวไง ผมก็เลยอ่ะ ทีมแรกทีมเวท ทีมที่สองทีมธนู ทีมที่สามอ่ะ อยากเล่นเป็นทีมป้องกันนะครับ ก็ ก็เอาเป็นทีมแนวรับมากกว่า แล้วก็เดี๋ยวค่อยปรับแต่งกันอีกทีนึง พอเราทีมที่หนึ่งแน่นน่ะ พอแบบพยุงตัวเองได้แบกทีมสองได้แล้วก็ทำทีมสองนะครับ ซึ่ง map จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มี map อยู่หลายแบบอยู่เหมือนกันนะ มันไม่ได้มีแค่นี้ มันมี map ที่ลงได้ทั้งหนึ่งทับสองทับสามทับถูกไหมครับ แต่ว่า อี เอ็กซ์ พี มันก็แชร์กันสามทับนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะได้น้อย การลงอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันน่าจะไวที่สุดแล้วนะสำหรับผมนะ ผมบอกว่าสำหรับผมผมคิดว่าลงแบบเดี่ยวๆแล้วก็คัดตัวออกครึ่งนึงแล้วก็ใส่ไปอย่างละครึ่งอ่ะน่าจะดีสุดละ เพราะไม่ว่ายังไงผลลัพธ์ อี เอ็กซ์ พี มันก็ได้เท่ากันถูกไหม แต่ที่ผมสงสัยก็คือ map แต่ละ map เนี่ยมีอัตราการ drop ของอาวุธผมว่าไม่เหมือนกันนะ เพราะบาง map เนี่ยผมลงบ่อยๆเนี่ยมัน drop แต่ธนู หรือบาง map เนี่ย drop แต่คาถา บาง map ก็ drop แต่ดาบ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเกี่ยวไหม เออ เนี่ยเราเจอทีมทหารมาเข้าไปก็แย่เหมือนกันนะเนี่ย ทีมเรางานเข้าแล้วล่ะ นี่มันเป็น map กลาหลแล้วผมลงครั้งแรกด้วยนะ เออคนคิดดูเดี๋ยวผมซ่าขนาดไหนอะ ผมจะรอดไหมเนี่ย ผมคิดว่าผมต้องรอดว่ะ เรามีแพนเทล่าบวกอยู่นะฮะ อ่า แล้วก็แบกด้วย แพนเทล่ากับโทริเนี่ย หลายๆคนเนี่ย เวลาซื้อไอดีอ่ะไม่ได้สนใจหรอก จะเอาแต่ตัว meta เลยอ่ะ ผมมองว่าต้องดูดีๆก่อนนะว่ามันแท้งไหวไหม เออ ถ้ามันแท้งไม่ไหวเนี่ยก็เล่นก็มันต้องมีที่ไว้ให้แพนเทล่า summon ลูกน้องมาช่วยแทงได้ เพราะทหารน่ะ ถ้ามันยังไม่ไม่ up level เยอะๆ มันก็ไม่ถึกนะครับ มันยังสู้ golem ไม่ได้ เพราะ golem มันปลุกใหม่ได้เรื่อยๆไง เออ มันหมดมัน cooldown เสร็จมันก็ปลุกเนี่ย แล้วก็กระต่ายของโทริก็เป็นตัวแบกได้ มันถึกพอๆกับฮีโร่ตัวหนึ่งเลยอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเกมเนี่ยผมมองว่าก็ลองดูดูกันนะครับ อย่างนี้เห็นไหม อี เอ็กซ์ พี พันสี่ แป๊บเดียวอ่ะ ก็ level up กันหมดแล้วอ่ะ เห็นไหมเดี๋ยว level up กันเลยทีเดียว นี่นะครับก็เป็นวิธีง่ายๆ ส่วนการลงสองทับอะไรพวกนี้ก็มันก็มีอยู่ แต่ว่า อี เอ็กซ์ พี มันจะได้น้อยไปเรื่อยๆ ผมไม่รู้ว่าอยู่ไหน อ่ะเดี๋ยวผมลองพาไปดูระดับนี้แล้วกัน สมมติด่าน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 ไหนอะด่านที่หก สมมติด่านเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูความต่าง ผมจะไม่ลงนะ ผมให้ดูเฉยๆว่ามันต่างกันยังไง เนี่ยเห็นไหม อี เอ็กซ์ พี มันจะถูกแชร์ครับ ถ้าคูณสองมันก็เอาหนึ่งร้อยสามสิบห้าคูณเข้าไปอ่ะ เนี่ยเห็นไหมลงเดี่ยวมันก็ได้เยอะกว่าอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเลือกกันเอาดูนะครับผม อย่างตรงนี้ผมก็ประมาณนี้แหละ ผมก็จะจัดทีมของผมแล้วก็ปล่อยเขาฟาร์มกันไปเรื่อยๆนะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แล้วก็แค่นั้นเลยง่ายๆ อ่ะเดี๋ยวก่อนไปก็ฟาร์มอีกสักรอบคนละหนนะ แล้วก็มา map นี้ต่อ ก็ตั้งค่าครับ แล้วก็ฟาร์มไปยาวๆ แต่ว่าทหารทีมเนี่ยต้องดูดีๆนะ เพราะว่าไม่ไหวขึ้นมายุ่งเลย ก่อนจากไปก็จากไปด้วยคลิปนี้เลยสงคราม นะที่ทีแรกคิดว่าเออจะรอดหรือเปล่าวะแต่ไหวแบกไหวอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการฟาร์มทหารยังไงนะครับผมก็ฟาร์มประมาณนี้แหละครับก็คือ สำหรับผมเนี่ยก็เอาตัวตัวตัวหลักออกไปห้าตัวแล้วก็ตัวที่ต้องการ up level มาเนี่ยมาใส่สักห้าตัวหรือแปดตัวนี่แหละดูก่อนค่อยๆปรับเปลี่ยนนะครับว่าเออเราจะฟาร์มแบบนี้เนี่ยมันแบกไหวไหมมันจบไหวไหมถ้าเราต้องการความเร็วเราก็ต้องดูด่านที่มันอ่อนกว่านี้ที่เราเคลียร์มอนได้ไวหรือถ้าแบบเออเรายังไงก็ได้เวลาเราเยอะเราก็แค่อยากฟาร์มให้มัน หมดหมดไปให้มัน level up ไปก็เลือกเอาตามความเหมาะสมแต่เบื้องต้นเนี่ยผมฟาร์มประมาณนี้แหละครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้บอกเรื่องอะไรก็บอกมาได้นะครับส่วนใครที่แบบเออพี่เล่นจัดทัพยังไงผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับเพราะว่าผมเล่นเป็นสายเวทแล้วก็เราอาจจะเห็นคนเก่งๆในกลุ่มเยอะนะครับแต่อันนั้นนะเขาเติมกันนะครับบางคนเขาไม่ได้เล่นฟรีสายฟรีเนี่ยมันเล่นยากอย่างเช่นอ่าม้าเนี่ยทัพม้าผมบอกเลยว่า late game นะครับต้นเกมทัพม้าง่อยมากนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีของแล้วก็ค่อยไปทำทีหลังก็ไม่เสียหายนะครับก็ประมาณนี้ครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ